มังกรไฟ
สาม
มังกรทอง ไฟแสงสีนะครับสวยงามสี่ตัวนะฮะ วันนี้จะมีการสู้กันหนักกับนาจา มังกรก็บวงสรวงนะฮะเครื่องเซ่นไหว้สิ่งที่เป็นมงคล มังกรก่อนการแสดงก็ต้องมีการคารวะนะฮะคารวะ การประดับประดาตกแต่งสวยงามนะครับ มีมังกรแล้วก็มีสิงโตด้วยนะครับ เป็นสิงโตกวางตุ้งนะตัวใหม่เก้าตัวเลยนะครับ
สวยงามนะคะทุกคนสวยงาม
มังกรบวงสรวง ต่อศาลประกรรมอยู่นะครับ
งามจริงๆนะทุกคน สวยงามมากเลยนะ ยี่สิบสามท่านนะคะเพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราไลฟ์สดเชิดมังกรเชิดสิงโตในงานงิ้วสุรินทร์นะคะทุกคน
ครับตอนนี้มังกร
ได้ชมกันนะคะ
สีหัวนะครับ ได้ทำพิธีในการ คารวะหรือเซ่นไหว้ต่อศาลประกรรมนะครับก่อนที่จะมีการแสดง
ไปจับนะทุกคน สวยงามนะคะยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากเลยนะคะทุกคนเราอยากให้ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ไฟมาแล้ว ว้าว นะคะทุกคน สวยงามจริงๆ
มังกรก็เราเสร็จเธอก็มาคารวะประธานครับขอเสียงปรบมือด้วยครับอีกครั้งหนึ่งครับรับมังกรนะครับ รับอังเปาตลอดนะฮะ รวยรวยเฮงเฮง ทีนี้มังกรสวยงามมากครับใจฟงใจไฟไปนี่พี่น้องดูสบายเลย
สวยงามจริงๆนะทุกคน
บางท่านก็ไลฟ์สดเลยนะครับมีมือถือก็ไลฟ์สด ขอบคุณทีมงานช่างภาพสื่อมวลชนนะฮะทุกท่านนะครับได้มาบันทึกภาพ เพื่อเผยแพร่ให้กับพี่น้องที่ไม่ได้มาดูมาชมในพื้นที่ ได้ดูได้ชมครับมังกรจะต้องมีโอกาสได้ต่อสู้กับนาจาแน่นอนครับ วันนี้จะมีนาจาตัวเล็กๆนะฮะ คารวะ คารวะ ท่านประธานเท่านั้น ปีนี้นะครับ ลมแรงมังกรต้องรีบรับสองเอาไว้เพราะลมแรงอาจจะปลิวได้
ทุกคนก็ มังกรคารวะอยู่นะคะทุกคนคารวะคณะกรรมการแล้วก็บวงสรวงเสร็จก็คารวะนะคะคณะกรรมการ
ก็มีพี่น้องที่อยู่ทางอัฒจันทร์นะครับอยากจะมอบรางวัลให้กับมังกรนะครับนำมังกรไปทางอัฒจันทร์ด้วยก็ได้นะครับ
สวยงามนะคะทุกคน
ทางอัฒจันทร์ก็จะมอบรางวัลให้กับมังกรเช่นกันนะครับไปทางอัฒจันทร์ด้วย คารวะทุกที่ องค์ที่สี่นะครับนี่มังกร โอ้ตกแต่งไฟสวยงามมากครับ เฮงเฮงครับเฮงเฮงมังกรก็ได้รับโชคครับ
สวยงามจริงๆนะคะแต่ละปี เป็นบรรยากาศให้กับผู้ชมทุกท่าน ได้ชมกันนะคะ เราจะตัดเป็น อี พี อี พี ไว้ให้ชมกันนะคะทุกคน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปมังกรคารวะนะคะ
ก็จะมีมังกรครับ
ไปด้วยแล้วก็ถ่าย
งานวันนี้จะมีมังกรนะครับตัวใหม่ด้วยนะครับ สิงโตกวางตุ้งเก้าตัว แปะยิ้มสี่คน เทพชัยสิงเยะนะครับคือหกลกซิ่ว มังกรเก้าเซียน มีขนมังกรด้วยนะ มีหนวดมังกรไม่ใช่ขนมังกร <laughs> หนวดมังกร มังกรตัว ครับครับ ได้หนวดมังกรท่านอย่าทิ้งนะครับท่านเก็บไว้ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภงวดวันที่สิบหกนี้ งวดวันที่สิบหกนี้ท่านนับมังกรนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับท่านไปตีเลขเอาเอง แต่ไม่ใช่อาตีศักดิ์มังกรนะอาตีศักดิ์มังกรเนี่ยลำบากครับ มังกรต้องมีเขี้ยวมีเล็บมีเกล็ด
สวยงามนะทุกคน
เดี๋ยวมังกรส่วนหนึ่งก็พักผ่อนนะ แต่จะมีใครไปแย่แล้วกัน
สวยงามนะทุกคน พญามังกรนะคะพักแล้ว
หนวดมังกรต้องเก็บไว้นะฮะเก็บไว้เป็นที่ระลึก รวยรวยเฮงเฮง แม้แต่ตีศักดิ์มังกรนี่ยังไม่รอด ครับมีพี่น้องทางฝั่งอัศจรรย์นะครับอยากจะ ให้รางวัลมังกรนะก็ได้นะครับ ฝั่งทางอัศจรรย์นะครับ
ปากไฟนะคะทุกคนมังกรนี้ก็คือ มังกรก็จะจบฉากนี้ไว้ก่อนนะคะทุกคนเนาะแล้วเราค่อยมาเจอ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการแสดงนะครับคืนนี้ก็จะมีสิงโต
ใหม่นะคะ